คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่อาจจะยะฮื้อท่านบ่สบายใจ โปรดใจ๊จักรยานในการปั่น ขอบคุณเจ้า
อีป้อเจ้า วันนี้น้องมีการบ้านจากโรงเรียน จะมาสอบถามฮื้ออีป้อ พอจะจ้วยน้องได้ก่อเจ้า
มีอะหยังรึอีป้อจ้วย
พอดีว่าน้องมีความสนใจในหัวข้อรัฐธรรมนูญไทย ป้อพอจะเล่าความเป็นมาของรัฐธรรมนูญไทยฮื้อน้องฟังได้ก่อเจ้า
ได้เลยลูก มามา นั่งตรงนี้ เดี๋ยวป้อจะเล่ารึฟัง
ขอบคุณเจ้าอีป้อ
ประเทศไทยขึ้นจื่อว่าเป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลก ซึ่งก็บ่เกินเลยความเป็นจริง เพราะตอนที่เปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาสิทธิราชย์ แล้วเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยในปี สองสี่เจ็ดห้า ต่อมาในช่วงสองถึงสามทศวรรษก็เกิดปัญหาการช่วงชิงอำนาจระหว่างชนชั้นนำทางการเมืองได้แก่ฝ่ายขุนนางที่มีอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายคณะราษฎรที่มีอุดมการณ์แบบเสรีนิยมกับสังคมนิยม ทำให้เกิดการยึดอำนาจและยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่อยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ที่ประชาชนคนไทยคาดหวังว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาทันสมัยและเป็นประชาธิปไตยมาก ประชาชน นิสิต นักศึกษาเข้าร่วมกันโค่นล้มอำนาจระบบเผด็จการทหาร แต่แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ใจบ่นานก็ถูกฉีกทิ้งหลังเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ยะฮื้อ คปค ตี้นำโดยพลเอก ชงัด ชลออยู่ ทำการรัฐประหารจอมพลถนอม กิตติขจร ทำให้จอมพลถนอม กิตติขจรถูกกดดันเดินทางออกจากประเทศและลี้ภัย แต่ในที่สุดการกลับมาของจอมพลถนอม กิตติขจรในคราบของนักบวช ทำให้ประชาชน นิสิต นักศึกษาเกิดความบ่พอใจ เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่จะกลับไปสู่รัฐธรรมนูญในคราบเผด็จการทหาร เกิดการประท้วงจอมพลถนอม กิตติขจร และนำไปสู่เหตุการณ์นองเลือดในวันที่ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า
ชนที่รักความเป็นธรรมทั้งหลาย บัดนี้ความจริงได้ฉายออกมาแล้วว่า กลุ่มศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ได้ทำการเหยียบย่ำหัวใจของชนชาวไทยทั้งชาติ โดยได้กระทำการอันอุบาทชาติชั่ว บังอาจหมิ่นพระบรมโอรสาธิราช
ทำให้เกิดการรัฐประหารของ คปค ที่นำโดยพลเอก ชงัด ชลออยู่ สมัยพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ การเมืองไทยอะก้าวเข้ามาสู่ยุคใหม่แหมกำ นักการเมืองเข้ามาสู่การเลือกตั้ง เข้ามามีบทบาท แต่แล้วก็เกิดการรัฐประหารเนื่องจากคณะทหารอ้างว่านักการเมืองมีการทุจริตโกงกินชาติบ้านเมือง นำมาสู่การรัฐประหารของ รสช ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภา สองห้าสามสี่ นำมาสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีมาจากนอกรัฐสภา สุดท้ายการกระทำแบบนี้เป็นการสืบทอดอำนาจให้คณะรัฐประหาร รสช. อย่างพลเอกสุจินดา คราประยูร ทำให้เกิดเหตุการณ์แหมครั้งก็คือพฤษภาทมิฬ สองห้าสามห้า หลังจากนั้นประเทศไทยก็เข้ามาสู่ที่ยุคนักการเมืองเป็นนักธุรกิจเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มรูปแบบ และมีการปฏิรูปการเมืองจนเป็น ที่มาของรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ที่เรียกกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปการเมืองก็เพราะว่าเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคน ทุกสัมมาอาชีพเข้ามามีบทบาท มีส่วนร่วมในการ ร่างรัฐธรรมนูญผ่านการออกแบบโครงสร้างทางการเมือง ก่อตั้งองค์กรใหม่ๆแล้วบรรจุลงไปในรัฐธรรมนูญ แล้วก็ยอมรับว่า รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดแห่งฉบับหนึ่ง แต่แล้ว ระบบการเมืองตามกติกาใหม่ของรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ ทำให้เกิดปรากฏการณ์เผด็จการรัฐสภา สู่การชุมนุมโค่นล้มรัฐบาลของพลตำรวจโททักษิณชินวัตร
ผม ขอถอย โดยการไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ค่อนข้างชัดเจนในประเด็นของ
นโยบายประชานิยม
ของระบอบทักษิณ แต่ก็เป็นเรื่องยากสำคัญของคนไทยแหมด้านที่สำคัญก็คือเป็นการบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพ และความสามารถการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาตัวเอง ต่อมาทำให้เกิดการรัฐประหารแหมครั้งโดยคณะรัฐประหารให้เหตุผลว่านักการเมือง ทุจริตคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงโกงกินชาติบ้านเมือง ในปี สองห้าสี่เก้า มีการยกร่างรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ จากการเลือกตั้งใหม่ สู่การเมืองของนักการเมืองมืออาชีพแหมครั้ง มีความขัดแย้งและการทุจริตคอร์รัปชันทำให้เกิดการชุมนุมเสื้อเหลืองเสื้อแดงโค่นล้มรัฐบาลอยู่หลายรอบ ทำให้เกิดการรัฐประหารยิ่งลักษณ์ชินวัตรนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด
การที่กล่าวถึงทั้งตระกูลนั้นดิฉันก็ถือว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันจะถึงขนาดไม่ให้เหยียบอยู่ในแผ่นดินไทยเลยหรือ เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ
ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองห้าห้าเจ็ด ต่อมา รัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดก็คือ สองห้าหกศูนย์ เป็นที่น่าจับตามองจากประชาชนว่าเจตนาของรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ เป็นการสืบทอดอำนาจของฝ่ายอำนาจนิยมแบบอนุรักษ์นิยม เพราะเปิดโอกาสให้นายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการประจำหรือมาจากนอกรัฐสภา แหมประเด็นในเรื่องของการกำจัดบุคคลที่เห็นต่างทางการเมืองด้วย ม สี่สิบสี่ หรือจะเป็นประเด็นของ สว สองร้อยห้าสิบ คน ที่กำหนดให้มีนัยสำคัญแหมหลายปี หรือเป็นการเลือกตั้งที่บ่เป็นธรรม เห็นได้จากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่มีบัตรเขย่ง
ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณไม่น้อยกว่าสิบปี ไม่น้อยกว่าสิบปี ไม่น้อยกว่าสิบ สิบ สิบ สิบปี
และสิ่งนี้เกิดเป็นวงจรอุบาทว์ของรัฐธรรมนูญไทยที่ยึดอำนาจ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เลือกตั้ง มีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง เกิดความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ จนทหารยึดอำนาจแหมครั้ง
อ๋อ น้องปอจะเข้าใจแล้วค่ะป่อ น้องจะลองสรุปสิ่งที่ป่ออู้มา คือคนที่ผ่อคลิปเฮาเข้าใจถึงแก่นแท้ของวัฏจักรรัฐธรรมนูญไทยแหมครั้งนะเจ้า สรุปแล้ว รัฐธรรมนูญตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า ถึง สองห้าหกศูนย์ สิ่งที่เหมือนกันคือความพยายามแก้ไขสิ่งที่มองว่าเป็นปัญหา สิ่งนี้เป็นการเอื้อให้มีระบบการสืบทอดอำนาจอยู่บ่อยครั้ง
ขอยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะเข้ามาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินเสียเอง และจะคืนอำนาจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกลับคืนสู่ปวงชนชาวไทยโดยเร็วที่สุด
ปัญหานี้ก็เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับที่ซาวได้พยายามอุดรอยรั่ว โดยมองผ่านบทเรียนจากการรัฐประหารจากทหารรุ่นปี้ ยะหื้อรัฐธรรมนูญฉบับที่ซาวเรียกได้ว่าแก้ไขยากที่สุด ปรับแต่งหื้อเหมาะสมกับวัฒนธรรมไทยและจารีตประเพณีของไทย เพิ่มอำนาจขององค์กรอิสระและศาลหื้อมากำกับรัฐบาลมากยิ่งขึ้น จุดอ่อนแหมประการหนึ่งของการสถาปนาระบบรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยในปี สองสี่เจ็ดห้า คือการขาดองค์ประมุขที่ดำรงอยู่เหนือความขัดแย้งของกลุ่มอุดมการณ์ต่างๆ จุดอ่อนข้อนี้เป็นปัญหาทางรัฐธรรมนูญที่เรื้อรังกันมาเมิน นับเป็นการสูญเสียที่สำคัญ แถมจุดสำคัญที่จำเป็นต้องตระหนักกันหื้อนักๆคือ การปฏิรูปประชาธิปไตยบ่ใจ้สูตรสำเร็จที่พยายามถอดแบบกันมาจากบริบทสังคมวัฒนธรรมอื่น โดยปราศจากพื้นฐานความเข้าใจ ในประวัติศาสตร์และสังคมวัฒนธรรมของชาติตัวเก่า การปฏิรูปการเมืองไทย ประชาธิปไตยจึงบ่ได้มีความหมายเพียงแต่การแสวงหาระบบที่ดี มีความเหมาะสม แต่เป็นสาระของกระบวนการพัฒนา ซึ่งบ่ได้มีอะหยังดีไปกว่า การเปิดโอกาสให้คนไทยได้เป็นเจ้าของชีวิต และจินตนาการของตัวเก่า ได้เข้ามามีบทบาทหลักในภารกิจปฏิรูป หากเราพิจารณาจากรัฐธรรมนูญไทยที่ผ่านมาในแต่ละยุคและสมัย เราจะพบว่าเราบ่เคยจัดการปัญหาที่เป็นรากฐานของระบบการเมือง นั่นก็คือไผ ที่เป็นผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ เราเชื่อต่อๆกันว่าการปฏิรูปการเมืองคือจะต้องเยียะรัฐธรรมนูญใหม่ แต่เราบ่เคยสร้างจิตสำนึกรัฐธรรมนูญ จะอี้คือผลผลิตแห่งการสืบทอดอำนาจของคนบางกลุ่ม